เก็บอาการไม่อยู่ จ้าวเสือใหญ่ ยิ้มแก้มปริหลังทราบว่าซุปเปอร์บอนชื่นชอบ จ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี กำปั้นสายคล่องจากเมืองกรุงถึงกับเก็บอาการดีใจเอาไว้ไม่อยู่หลังทราบว่าตนเองเป็นหนึ่งในนักมวยที่ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนทรนิ่งแคมป์แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ จากพัทลุง ชื่นชอบ จ้าวเสือใหญ่ เพิ่งประสบความสำเร็จขึ้นแท่นเป็นนักสู้จากเวทีวันลุมพินีคนที่ ยี่สิบห้า ที่สามารถคว้าสัญญาวันมาครองหลังระเบิดฟอร์มเก็บแต้มชัยที่ เจ็ดจากเก้าไฟให้กับตัวเองด้วยการงัดอาวุธหลากหลายออกมาปิดเกมน็อกเดนิสพูริสนักสู้จอมเก่าเชื้อสายบอสเนีย แคนาดาพร้อมรับโบนัส สามจุดห้า แสนบาทติดมือกลับบ้านเป็นครั้งที่ หก ในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อย เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วยลีลาการต่อสู้ที่เปี่ยมไปด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยอันงดงาม จ้าวเสือใหญ่จึงกลายเป็นหนึ่งในนักชกที่แฟนหมัดมวยทั่วประเทศต่างชื่นชอบไม่เว้นแม้แต่ยอดนักชกระดับโลกอย่างซุปเปอร์บอนที่ได้เปิดเผยด้วยตัวเองว่าเขาก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของจ้าวเสือใหญ่เช่นกันเมื่อข่าวนี้ไปถึงหูจ้าวเสือใหญ่เจ้าตัวถึงกับยิ้มแก้มปริด้วยความปลื้มใจซึ่งงานนี้เจ้าตัวไม่รอช้ารีบอัดคลิปเปิดใจถึงความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมซอเดชพานิวพร้อมสัญญาจะพัฒนาฝีมือให้แกร่งยิ่งกว่าเดิมดีใจมากเลยครับที่นักสู้ระดับพี่ซุปเปอร์เบิร์นชมผมรู้สึกไม่ธรรมดาและเป็นเกียรติมากผมจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นอีกจะพยายามชกให้สนุกและก็มี character เป็นของตัวเองให้ได้ครับในวันที่เจ็ดมิยอนี้จะเป็นไฟต์แรกของผมบนเวทีวันใหญ่ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับจ้าวเสือใหญ่ปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงเก็บตัวซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมให้ถึงขีดสุดก่อนขึ้นชกไฟต์แรกในฐานะนักกีฬาวันพบกับนักสู้เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับสี่ของแรงกิงวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปออย่างนักรบแฟร์เทคในกติกาไว้รุ่นฟลายเวทในศึกวันไฟท์ใน สามสิบสอง ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรไทม์อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาในวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน หกแปด แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา แปดนาฬิการรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม สิบนาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม Instagram วัน Championship และ TikTok โอ เอ็น อี Champ ที เอช